โดนอีกแล้วครับเต็กเล้งครับ ก็สวัสดีนะครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ roam fishing TV นะครับ วันนี้ก็ ชายเดี่ยวแล้วนะครับ มาที่ สะพานไม้ที่เดิมนะครับ สะพานที่หินกบนะครับ เดี๋ยวก็ จะให้ดู อากาศแล้วก็ น้ำวันนี้นะครับ เป็นยังไง วันนี้ฟ้าค่อนข้างมีหมอกนะครับ มัวมัว ไม่รู้ว่าฝนจะมาหรือเปล่านะครับ แล้วสีน้ำก็ โอเคอยู่ครับ ถ้าตกหมึกก็ไม่รู้ว่าจะเจอตัวหรือเปล่านะครับ สีน้ำแบบนี้ มันไม่ได้ใสนะ คลื่น มันก็ไม่แรงนะครับ คลื่นแทบไม่มีเลย คลื่นก็เป็นคลื่นชายฝั่งธรรมดานะครับ โดนหมึกแต้มแรกครับ ไม้เดียวรู้เรื่องครับ นี่ครับ หมึกหอม แต้มแรกเลยนะครับ ไม้เดียว นี่ครับกับเหยื่อขนาด สามจุดศูนย์ นะครับ ไม้แรกครับ เดี๋ยวเก็บไว้ครับตัวนี้ ไซส์ดีครับ โอเคครับ โดนอีกแล้วครับ น่าจะเจอฝูงแล้วนะครับ ไซส์เดียวกันเลยนะครับ งานเต็กเล้งนะครับ เต็กเล้งนะไซส์ไม่ใหญ่นะครับ หมดเร็วมากครับ ก็น่าจะประมาณไซส์กิโลนะครับ ถือว่าไซส์สวยนะครับ นะครับ รอกเบอร์ห้าพันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะก่อนนะครับ น่าจะกลืนลึกครับ ลอยเฉยๆนะครับ โดนเลยครับ ตอนแรกนึกว่าปลาสากนะครับ โดนแล้วครับเล็กๆครับ ไซส์น่าจะ สวยอยู่นะครับ วิ่งน้ำกระจายเลยนะ ต้องยกร้อยครับตอนนี้ ไม่ขึ้นนะครับ โอ้ น่าจะเกือบเกือบสองโลนะครับตัวนี้ ใหญ่กว่าตัวที่แล้วนะครับ เท่าแขนเลยครับตัวนี้ สู้ดีมากครับ เล่นซะเหนื่อยเลยครับตัวนี้ โอเคครับ ครับก็วันนี้ ก็ ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ ได้เต็กเล้งใหญ่นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ เดี๋ยวทริปหน้าเราจะไปไหนกัน คอยติดตามชมกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงต้อง แค่นี้นะครับ กลับบ้านก่อน เพราะว่า มานานแล้วครับ ก็ไว้เจอกันนะครับ คลิปสนุกสนุก คลิปต่อไปจะเป็นอะไร เดี๋ยวเราไว้ชมกันอีกทีนะครับ คลิปนี้ก็ สวัสดีครับ